โอ้ บอนสำเร็จเรียบร้อย บอนเหยาบอนแล้วเนี่ย เอาเหยาอ่ะ
แล้ว บอนสองมัดก็แล้ว
เออ หัวบอนนี่แล้ว มาเกี่ยวนี่เลย
คือมาแจ้งส่งมาตอนนั้นเด้อ หัวสันสิขึ้นฝาพิมพ์อะไรเขาเนี่ย
บ่แม่นเนี่ย บ่แม่น
ก็ต้องว่าเข้ามาบ่ว่าเด้
อ๋อ คนหินเอาเด้ ดีเด้
คนหินแล้ว
เอาว่าคือคนที่บาเต้เอาน้ำเหียมาเด้อ
เนาะ บ่าเขาสิบาเต้สิหมดเป็นกำล้านเลย <laughs> ก่อนละ 23 เฮ้ย ก่อนละ 20 เอาบ่เซาได้แล้ว ไปฮอบหน้าหลวงฮอนต่อ
ฮอบหน้าหลวงฮอนต่อ
หลวงฮอนฮอบเลยเนอะ เอาหาผู้เลย เขาไอ้ส่งของไกลไปหน้าเจ้าเหี้ย นี่เกี่ยวแล้วเหี้ย สำเร็จ สำเร็จ ภารกิจ <laughs> หน่อยเนี่ยเขาอื่นน่ะ เขาไฮเนี่ยนะ เขาอื่นเนี่ย เขาอื่นก็ยังเป็นเวีย สำเร็จ สำเร็จ โอเค โอเค จะไปต้องพูด